สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นกับการได้รับค่าคอมมิชชั่นเป็นครั้งแรก ก็จะมาถอนเงินจากค่านายหน้า TikTok นะคะ ให้เข้า True Money นะคะ ก็ได้ค่าคอมมิชชั่นจากการขายกาแฟ ยี่สิบเจ็ด บาท แต่ว่าก็ถอนมา ยี่สิบหก บาท เหลือติดบัญชีไว้ หนึ่ง บาทนะคะ ไว้ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ เพื่อนๆที่กำลังทำหาค่าคอมมิชชั่นใน TikTok ก็พยายามกันต่อไปนะคะ เพราะว่าเราก็ยังพยายามอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ทำคอนเทนต์คลิปสร้างสรรค์ออกมาเรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการถอนเงินออกมานะคะ เราก็จะยืนยันตัวตนหมายเลขโทรศัพท์ของเราในแอปก่อน ก็ใส่เบอร์โทรของเราไป เพราะว่าเราลิงก์ด้วยเบอร์โทรของ True Money ก็เชื่อมโยงบัญชีไปได้เลยค่ะ จากนั้นก็รอแป๊บนึง จริงๆเราถอนได้ ยี่สิบเจ็ด บาทเลยนะ แต่ว่าเราถอนแค่ ยี่สิบหก บาท พอว่าติดบัญชีไว้ หนึ่ง บาท เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยที่มาอุดหนุนสร้างเป็นแรงบันดาลใจให้เราทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เอออันนี้ไม่ใช่ YouTube ค่ะ กดถูกใจแล้วก็กดเพิ่มเป็นเพื่อน แล้วก็สินค้าสนใจสินค้าตัวไหนเพื่อนๆก็สั่งซื้อในตะกร้าได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มสินค้าเรื่อยๆ นี่ก็กำลังจะถอน ถอนปุ๊บก็เงินก็เข้าเร็วมากๆเลยค่ะ ใส่จำนวนเงินที่เราจะถอนขั้นต่ำก็คือ ยี่สิบ บาทนะคะ เท่าที่เราอ่าน นี่ก็จะเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของเราที่เราได้ทำ ทำ เอ่อ ได้รับค่าคอมมิชชั่นครั้งแรกจริงๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เงินเข้าแล้ว ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบาทจุดเจ็ดสิบห้าสตางค์ เหลือ หนึ่ง บาท ไว้ให้เพื่อน
Walked to the club, everything changed when I walked in the club.
ๆทำ ตามนะคะ อันนี้ก็จะ เป็น คลิปที่เราขาย
He was looking at me like wow, Dior on my body, I dripping and So he says, I heard you're a singer.
กาแฟได้เป็น ครั้งแรกนะคะก็คือ ได้ค่า คอมมิชชั่นยี่สิบเจ็ด บาทนะคะที่ผู้ชายใจดีก็
I live in a penthouse. It's on peace.
มาซื้อสินค้าให้ ขอบคุณ มากนะคะที่ใจดี
When I walked to the club, everything changed when I
สวัสดีค่ะ